สวัสดีครับ วันนี้เรามาหมายที่เขาเรียกว่าหนองโป่งครับจันทบุรีครับผม นี่ครับสภาพไม้แล้วครับ
จันทบุรีชื่อ
นี่เราจะมา ต่อนกครับ วันนี้พาเจ้านกคุ้มมาครับ วันนี้
นก
นกหัดครับยังไม่ได้เฉลยสักตัวเลยครับ ตอนนี้พาเจ้านกคุ้มมาครับ นี่นะครับ ทางที่เราจะเดินเข้าหมายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ ลื่นครับวันนี้
ไปมาเกาะสร้างเด้อโอ้ ไปมาเกาะสร้าง ไปมานำหาสร้าง
นี่ครับก็
ช้างกูอยู่ไหน
ไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แนวนี้ครับ คือว่าไปน้ำเขายังบ่จิน ขันเจ้าว่ามีบุญไหม
คอยไปพี่เกาะพี่ งานยังทำจืด
นี่นะครับ สภาพไม้ครับ เรา
เราจะต่อเอาแต่แวดตอนนี้สองคนหันนั่งกัน
ทั้งไหน
บุญเด้ เสียใบไม้ยัง
นี่ครับ ตอนนี้เรามากัน5 คนครับ ทีมงานเรา นี่ครับ นู่นอีก2 คนครับมารอแล้วครับผม
ทีมงานเสียงหล่อ
อันนี้เจ้าอะไรครับไอตัวนี้
นะบอกบลูทูธ
เจ้าบลูทูธครับโอ้โหวันนี้ พาเจ้าบลูทูธออกมา แล้วก็เจ้าลีโอ เจ้านกคุ้มแล้วมีตัวไหนบ้างครับ2 ตัวครับ
อันนั้นคู่อ่าง
เฮียวันนี้เอาตัวไหนมาครับเฮีย
คู่อ่าง
อันนี้เซียนใหญ่นะครับ
บักอ่าง
คู่อ่าง
อ่างเถิดเทิง
คู่อ่างคู่
นี่ครับ นี่คือเจ้าอะไรครับนี่ ไอตัวนี้เจ้าอะไรครับ
เจ้าคู่อ่างมาอีกแล้ว
นี่ครับกำลังเพียดใบไม้ใส่เลยครับ ตอนนี้ นี่ครับมือโปงเราครับ ยกนิ้วให้เลยเฮีย วันนี้จะเก็บแต้มได้ไหมนี่คือเจ้าอะไรครับ
เจ้าคู่อ่าง
นี่ครับทีเด็ดของแกครับวันนี้ได้เฉลยไปกี่ตัวครับตัวนี้
10 ตัวแล้วครับ นกใหม่
อันนี้คือ เจ้าลีโอครับนี่ลีโอจริงๆครับพกลีโอมาด้วยครับ ไอ้นี้เจ้าอะไรครับวัดเทพไหมครับตัวนี้ หรือไอ้อ่างน้อย
ไอ้นี่ ไอ้เจ้า
อ่างสิ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
นะ เจ้าอะไรครับตัวนี้
เจ้า 99สิ
ไอ้นี่
ดูครับดูแต่ละตัวครับมีตั้งแต่ทีเด็ดเลยครับโอ้โห
ไอ้เจ้าพญานาค
เด็ดไปหมดแล้ว
พญานาคครับไอตัวนี้โห
เอาไปเฮามีนี่
มา
เดี๋ยวลงไปนี่
เดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าหมายผมวันนี้ผมจะขอเกาะต้นไม้แห้งครับผมจะเดินไปแล้ว
โอ้กวนอีหลีว่ะ
วันนี้ผมจะไปเกาะต้นนี้ครับผม นี่ครับสภาพไม้ นี่ครับ ไหนไหน เอาเราดูการเขาตีผึ้งกันครับ ตอนนี้เรามาดูเขาตีผึ้งก่อนเขาว่าเจอผึ้งรังหนึ่งครับ ถ้าภาษาอีสานก็มิมครับ อยู่ตรงไหนครับ
ไม่ใช่อยู่วะ
ภาษาอีสานก็เรียกมิมมิม
ไม่ใช่พนะ
มันไปเหรอมั้งเฮีย ไปเหรอมั้ง วันนี้ผมพานกมาหัดครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ผมจะไปเกาะ ต้นนี้ครับผม ต้นไม้แห้งครับ ลองดูครับเผื่อมีนกมาเกาะสักตัวครับ นี่ครับ สภาพไม้ครับวันนี้ เราไม่ต้องตัดต่อครับวิดีโอเรายาวๆไปเลยครับ นี่ครับต้นนี้ครับ ผมจะลองไปเกาะต้นนี้ดูนะครับผม ครับผมขอตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ โอ้ย ที่ตั้งกล้องเราก็ไม่มีครับหล่นครับผม เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องใหม่ครับ หาที่ตั้งกล้องใหม่กันครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ